สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเด็ก
สันวันปี
สุขสันต์วันเด็กนะคะ
นะคะ
เมื่อวานที่ผ่านมาก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะมีความสุขกันดี แล้วก็ไป ผู้ปกครองพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง น่าจะได้ของกินของรางวัลกันมาเยอะแยะเลยใช่ไหม
แต่หนู
เมื่อวานพี่กุ้งก็พาลิลี่ไปนะคะ แต่ว่าไปช่วงหลังพี่กุ้งเลิกงานนะคะ ไปขนรางวัลมาเยอะมากเลย แถมยังได้ทุนการศึกษาด้วยนะคะน้องๆ ได้เท่าไหร่ล่ะลิลี่ ได้เท่าไหร่คะ
ได้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เออ ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ที่ผ่านมาทุกคนสบายดีไหมคะ ที่สบายนี้ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรนะคะบ๊ายบาย
อาเมน ก็
อย่าง
ก่อนอื่นสิ่งใดเราก็จะมาอธิษฐานด้วยกันนะคะ โมทนาสาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ตลอดทั้ง ปีที่ผ่านมาที่พระเจ้าทรงดูแลขอบคุณในวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมา เรียนศึกษาละวีด้วยกันก็ขอบคุณในวันนี้ที่ลิลี่มีใจที่อยากจะมาร่วมใน การอัดคลิปด้วย เนื่องจากว่าเขาก็มีความสนใจก็ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาขอพระเจ้าทรงให้เราที่จะมีความรู้มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเพื่อจะ แบ่งปันกับน้องๆที่จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันขอบคุณพระเจ้าขอฝากตลอดเวลานี้ไว้กับพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
และบทเรียนในวันนี้มีชื่อว่าจากบ้านเกิดอยู่แดนสวรรค์นะคะ
เมื่อกี้น้องพูดไม่ชัดนะคะ จากบ้านเกิดสู่แดนสยามนะคะ
ข้อท่องจำในวันนี้นะคะอยู่ในพระธรรมนะคะ
อิสยาห์บทที่ห้าสิบสองข้อเจ็ดนะคะกล่าวกับเราไว้ว่าเท้าของผู้นำข่าวดีมาก็งามสักเท่าใดที่บนภูเขา ผู้โฆษณาสันติภาพผู้นำข่าวดี ของเรื่องดี ผู้โฆษณาความรอดอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสองข้อเจ็ดอีกรอบหนึ่งนะคะข้อท่องจำในวันนี้อยู่ในพระธรรมอิสยาห์ บทที่ห้าสิบสองข้อเจ็ดกล่าวไว้ว่าเท้าของผู้นำข่าวดีมาก็งามสักเท่าใดที่บนภูเขาผู้โฆษณาสันติภาพผู้นำข่าวดีของเรื่องดีผู้โฆษณาความรอดอาเมน
วันนี้น้องลิลลี่จะมาเล่าเรื่องนะคะชีวิตของหมอบัสเล่นะคะภาพที่หนึ่งนะคะในราวปีนะคะคศ
หนึ่งแปดสามสี่
หนึ่งแปดสี่ หมอบัสเล่นะคะ หรือ
หรือด็อกเตอร์
แดนบิทนะคะบัสเล่ค่ะและภรรยาได้ลงเรือสำเภาเดินทางมาประเทศไทยณ ในฐานะนิชัน
ในฐานะ มิชชันนารี
นารีชาวอเมริกันหมอบัสเล่เป็นควีนเป็นคนนิวยอร์กเมื่ออายุได้ยี่สิบเอ็ดปีท่านตัดสินใจอยากจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในสมัยนั้นท่านได้ยินว่ามีความต้องการมิชชันนารีที่เป็นแพทย์เพื่อจะใช้เป็นเครื่องนะเพื่อจะ
เพื่อจะใช้เป็นเครื่องนำร่องในการประกาศข่าวประเสริฐ
ในต่างแดน
และเมื่อท่านสำเร็จการฝึกงานสำเร็จนะและสอบเพื่อรับปริญญาแพทยศาสตร์เป็นเวลาแปดปี
อาจารย์ที่ปรึกษาจากท่านแนะนำว่าหมอบัตเล่น่าจะมีคู่ประถม
น่าจะมีคู่อุปถัมภ์นะคะ
หรือภรรยาหรือภรรยา
ภรรยาก่อนที่จะรับใช้
จับรับใช้พระเจ้าในต่างแดนหมอบัตเล่เลยจัด
ตัด
ตัดสินใจเขียนจดหมายไปหาเอมิลี่คิน
ใจ หญิงที่อาจารย์ที่ปรึกษาแนะนำให้เพื่อขอแต่งงานและเดินทางไปรับใช้พระเจ้าด้วยกันในสยามประเทศเอมิลี่นะคะได้รับการศึกษาเป็นขั้นสูงนะคะและภายหลังนะคะกลายเป็นครูดีเด่นในโรงเรียนสำหรับเด็กหญิงทั้งสองคนนะคะก็ไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนแต่ด้วยหัวใจที่รักในองค์พระผู้เป็นเจ้าและข่าวประเสริฐนะคะเอมิลี่จึงตกลงนะคะตัดสินใจแต่งงานกับหมอบัตเล่แล้วเรามาดูภาพที่สองกันนะคะหลังจากทั้งสองนะคะแต่งงานกันได้เพียงแปดวันเนาะพวกเขาก็ลงเรือสำเภาเพื่อจะเดินทางมายังประเทศไทยนะคะ ท้องใต้ท้องเรือนะคะห้องใต้ท้องเรือนะคะที่หมอบัตเล่และเอมิลี่พักนะคะอ่านั้นกว้างเพียงแค่สองคูณสองเมตรเองมีเพียงเตียงเล็กๆนะคะอยู่ที่มุมห้องเนาะอีกฝั่งหนึ่งของมุมห้องก็เป็นหีบที่ใส่ของส่วนตัวเพื่อใช้ในการเดินทางแล้วก็ของส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นส้มเนาะอ่าและผลไม้แห้งเพื่อเป็นอาหารเนาะอีกส่วนหนึ่งเป็นหนังสือศาสนศาสตร์และตำราแพทย์อีกมากมายอืมการเดินทางทะเลนะคะการเดินทางทางทะเลนะคะก็ใช้เวลาที่ยาวนานค่อนข้างยาวนานแล้วก็ยากลำบากมากด้วยเช่นกันนะหมอบอสเล่นะคะก็ได้บันทึกนะคะอ่าตอนหนึ่งนะคะระหว่างเดินทางเนาะในครั้งนั้นว่าไม่มีผู้ใดในคณะของเรานี้หวังจะได้กลับไปเห็นบ้านเกิดเมืองนอนของตนอีกแต่เอมิลี่นะคะกลับบันทึกไว้ในไดอารี่ของเขาว่าขอบคุณพระเจ้าที่เขาได้มีโอกาสฮันนีมูนยาวนานขนาดนี้และหลังจากนั้นไม่นานเอมิลี่ก็ตั้งท้องลูกคนแรกของพวกเขาพวกเขานะคะใช้เวลาถึงหกเดือนนะคะบนเรือจากบอสตันสหรัฐอเมริกามาถึงท่าเรือเมืองสิงคโปร์การเดินทางในครั้งนี้นะคะเขาทั้งสองก็ได้รู้จักกับศาสตราจารย์วิลเลียมนะคะดีนและภรรยาซึ่งกำลังตั้งท้องเช่นกันท่านท่านทั้งสองนะคะมี ท่านทั้งสองนะคะมีหมายกำหนดการเดินทางไปรับใช้พระเจ้าที่ประเทศจีนและเมื่อหยุดพักระหว่างทางที่เมืองสิงคโปร์นะคะภรรยาของศาสตราจารย์ดีนก็ได้ถึงเวลากำหนดคลอดและก็ได้กำเนิดหน้าตาลูกสาวที่น่ารักนะคะแต่น่าเสียดายนะคะที่มารดานะคะเกิดมีอาการแทรกซ้อนช แทรกซ้อนชักแล้วก็เสียชีวิตในเวลาไม่กี่สัปดาห์ต่อมาในขณะเดียวกันนะคะที่ภรรยาของอาจารย์ดีนกำลังป่วยนั้นเอมิลี่นะคะเกิดเจ็บท้องอ่าคลอดทั้งๆที่ยังไม่ถึงกำหนดเวลาคลอดนางก็ได้กำเนิดอ่ากำเนิดลูกสาวก่อนเวลาอันสมควรนะคะก่อนกำหนดก็คือหมายถึงว่าคนที่คลอดก่อนกำหนดนะแต่ด้วยอุปกรณ์การแพทย์นะคะยังไม่ทันสมัยและกำจัดนะคะและจำกัดเนาะไม่ใช่กำจัดและจำกัดนะคะอ่าหมอบัลเล่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตของซาร่านะคะลูกสาวของตนเองได้เด็กมีชีวิตอยู่เพียงแค่แปดชั่วโมงนะคะก่อนที่จะสิ้นลมหายใจไปอ่าแล้วก็เรามาดูภาพที่สามนะกันนะคะเหตุการณ์นี้นะคะนำความโศกเศร้ามายังครอบครัวของบัสเล่อย่างมากเลยนะคะพวกเขาอ่าอ่าพวกเขาต้องสูญเสียลูกคนแรกของพวกเขาไปอ่านะคะแล้วก็ แต่ด้วยความมุ่งมั่นของท่านทั้งสองนะคะที่จะร่วมทนทุกข์กับพระเยซูคริสต์นะคะเพื่อข่าวประเสริฐของพระเจ้านะคะพวกเขาจึงตัดสินใจรับลูกของอาจารย์ดีนนะคะมาเลี้ยงไว้เป็นลูกบุตรบุญธรรมเนาะอยู่หลายปีจนอาจารย์ดีนนะคะได้เข้าไปรับใช้และตั้งหลักนะคะแหล่งแหล่งที่นอนในประเทศจีนจึงได้รับลูกสาวคนนี้ไปอยู่ด้วยอืมครอบครัวบัลเล่นะคะเดินทางโดยเรือโดยสารต่อมายังปากแม่น้ำเจ้าพระยาในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งแปดสามห้า หรือว่าพศสองสามเจ็ดแปด นั่นเองนะคะในขณะนั้นเนาะประเทศไทยมีนามว่าสยามประเทศหรือรู้จักกันในนามว่าเมืองไทยหรือดินแดนช้างเผือก อ่าเป็นสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนั่นเองของราชสมบัติอ่าเวลานั้นเมืองไทยนะคะยังไม่เจริญเหมือนเช่นปัจจุบันนี้นะคะการค้าการคมนาคมส่วนใหญ่ต้องอาศัยแม่น้ำลำคลองนะคะก็ยังไม่มีรถยนต์ไม่มีโทรศัพท์โทรทัศน์หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะยานพาหะที่ใช้กันก็ยังต้องพึ่งพาช้างม้าวัวควายแล้วก็เกวียนนะคะในการขนส่งเนาะและช่วยงานในไร่นาเช้าวันที่ใกล้ถึงฝั่งเมืองไทยนะคะเป็นเช้าวันอาทิตย์ท้องฟ้าเปิดสีฟ้าสดใสจิตใจของหมอบัลเล่นะคะไม่เคยชื่นชมยินดีหาดีใจที่ได้เห็นแผ่นดินอย่างนี้มาก่อนเลยเมื่อมองเห็นภาพวิวของสยามป่าเขาแปลกตานะคะเขาแปลกตามากต้นไม้สีเขียวขจีเขาก็ซาบซึ้งกับฝีพระหัตถ์การทรงสร้างของพระเจ้าแล้วก็นึกในใจว่านี่น่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ของเขาอ่า เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค เป็นคำสั่งที่พระเยซูนะคะทรงให้ไว้กับเหล่าสาวกก่อนที่พระเยซูจะเด็จจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์คำสั่งของพระองค์นะคะถูกเพิ่มพลังต้นด้วยต้นแบบชีวิตของพระองค์เอง พระองค์นะคะผู้เป็นพระเจ้าแต่ยอมกับสละพระองค์เองทนทุกข์ทรมานจนถึงความตาย ก็เพื่อเราทั้งหลายจะได้ชีวิต นี่คงเป็นต้นแบบที่ชีวิตที่หมอบัตเล่และเอมิลี่นะคะยึดไว้เป็นหนทางในการดำเนินชีวิตมิชชันนารีของเขา อ่าแล้วก็ภาพที่สี่นะคะน้องๆก็เป็นการยอมเสียสละของพระเยซูนะคะสอนให้ครอบครัวบัตเล่นะคะยอมสละความเป็นอยู่ที่สุขสบายในเวลานั้นนะคะหมออ่าพ่อของหมอบัตเล่นะคะเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเมืองและผู้พิพากษานะคะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่รุ่งเรืองเนาะส่วนเอมิลี่นะคะก็เป็นครูดีเด่นในโรงเรียนซึ่งป้าของเขาเองก็เป็นผู้ก่อตั้งอ่าเป็นผู้ก่อตั้งแต่ทั้งสองนะคะกับยอมสละชีวิตที่หรูหราเดินทางมายังเมืองไทยที่ยังไม่มีแม้แต่โรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลนะคะเขาต้องสูญเสียลูกคนแรกไประหว่างเดินทางมายังเมืองไทยเนาะแต่ความเศร้าโศกเสียใจครั้งนี้นะคะคงสอนให้เขาได้เห็นถึงความเจ็บปวดที่พระเจ้าต้องสูญเสียบุตรคนเดียวของพระองค์นะคะเพื่อแลกกับความรอดของมนุษย์ทั้งหลายดังนั้นจึงอ่า ทำให้หมอบัตเล่และเอมิลี่นะคะไม่คิดนั่งเรือย้อนกลับไปอเมริกาเนาะแต่ยอมทนต่อความยากลำบากและความสูญเสียเพื่อจุดหมายเพียงอย่างเดียวคือให้คนไทยมีโอกาสได้ยินข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์นั่นเอง น้องๆคะบทเรียนนี้เกี่ยวกับหนูอย่างไรอ่าเรามาดูภาพที่ห้ากันนะคะสำหรับหนูแล้วนะคะพระคุณของพระเจ้ามีส่วนเปลี่ยนแปลงหนูได้อย่างไรอ่าการยอมเสียสละของพระเยซูนะคะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้หนูดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในทุกๆวัน อ่าช่วยหนูให้ช่วยหนูช่วยน้องๆนะคะตัดสินใจหรือแม้แต่ยอมเสียสละเพื่อผู้อื่นเช่นหนูตัดสินใจที่จะไม่ทะเลาะตบตีน้องถึงแม้น้องจะเป็นฝ่ายผิดเนาะบางครั้งหนูอาจจะยอมเอาเงินจากกระปุกออมสินไปซื้อของเล่นเพื่อไปบริจาคให้กับเด็กด้อยโอกาสแทนที่จะเอาเงินนั้นไปซื้อเกมหรือของเล่นสำหรับตัวเองหรือหนูเลือกที่จะบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับพระเยซูเพื่อหนูมีโอกาสแทนที่จะอ่าเกี่ยวกับพระเยซูเมื่อหนูมีโอกาสแทนที่จะ ปิดบังไม่ให้ใครรู้ว่าหนูเป็นคริสเตียน พระกิตติคุณของพระเจ้านะคะ ไม่ใช่แค่ความรู้ในสมองเท่านั้นเนาะแต่ทั้งพี่แล้วก็น้องนะคะ มีหน้าที่ที่จะต้องทำให้พระกิตติคุณนั้นมีชีวิตขึ้นโดยการสำแดงผ่านทางชีวิตของเรานะคะน้องๆและวันนี้ที่พี่กุ้งเลือกชีวิตของหมอบัลเล่กับเอมิลี่ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นพยานชีวิต เพราะว่าเขาทั้งสองได้ใช้พระคำของพระเจ้านะคะ เข้ามาใช้ในชีวิตนะคะ เขาเลือกที่จะเดินทางออกไปตามความเชื่อ เขาเลือกที่จะ ออกออกไปหาสาวกของพระเจ้า เขาเลือกที่จะไป ในความยากลำบากเพื่อไม่เห็นแก่ความสุขสบายของตัวเองนะคะ และเขาเลือกที่จะ เห็นว่าการที่เขาเสียสละเนี้ย เขามีโอกาสที่จะได้ ทำให้ผู้คนนะคะรู้จักพระเยซูมากยิ่งขึ้นนี่คือความเสียสละความสุขสบายของท่านทั้งสองนี้นะคะ ค่ะแล้วก็พี่กุ้งก็ได้แบ่งปันเรื่องพยานชีวิตของหมอบัลเล่กับภรรยาของเขานะคะเอมิลี่ไปแล้วนะคะเหตุผลที่เลือกมาก็ถือซะว่าเป็นการเล่าพยานชีวิตนะคะเผื่อว่าวันหนึ่งเรามีชีวิตไปเป็นพยานให้กับใครได้นะคะน้องๆในการติดตามพระเจ้านะคะดีๆก่อนทิ้งท้ายไปนะคะก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปโบสถ์เนาะพี่กุ้งก็อยากจะมีคำถามกับน้องๆนะคะอ่าข้อหนึ่งถามว่าทำไมหมอบัลเล่ตัดสินใจเรียนวิชาแพทย์ซึ่งต้องใช้เวลาถึงแปดปี ข้อสอง หมอบัตเล่และเอมิลี่เดินทางมาจากประเทศเดินทางมาประเทศไทยโดยทางไหน ข้อสามเกิดอะไรขึ้น กับลูกคนแรกของพวกเขา นะคะข้อสี่หนูคิดว่าเอมิลี่และหมอบัตเล่นะคะโทษพระเจ้าไหมที่พวกเขาต้องสูญเสียลูกคนแรกของเขาไปทำไมน้องถึงคิดเช่นนั้นคะและข้อห้าหมอบัตเล่ใช้ใครเป็นต้นแบบหรือตัวอย่างในการดำเนินชีวิตของเขานะคะเพราะอะไรอ่าข้อหกหมอบัตเล่ยอมเสียสละความสุขสบายชีวิตที่หรูหราในอเมริกันเพราะเห็นแก่พระเยซูพระเยซูยอมเสียสละอะไรบ้างเพื่อพวกเราทุกคนคะในข้อเจ็ดนะคะจากบทเรียนนี้ น้องจะสละอะไรบ้างเพื่อพระเยซูและเพื่อคนอื่นมีทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะพี่กุ้งอนุญาตให้น้องตอบเท่าที่น้องตอบมาได้อาสัก คนละ ห้าข้อ ไม่ต่ำกว่าห้าข้อแล้วกันนะคะก็ตอบกันเข้ามานะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะก็ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยขอพระเจ้าทรงหนุนใจแล้วก็ทรงเมตตาช่วยเหลือในการเรียนแล้วก็ครอบครัวของน้องทุกคนนะคะและก็สำหรับวันเด็กปีนี้พี่กุ้งก็พอเท่านี้แล้วนะคะขอบคุณมากที่ทนฟังแต่ว่าไม่ได้มามานั่งฟังพี่กุ้งนะคะฟังเรื่องราวที่พี่กุ้งเอาเรื่องพระคำของพระเจ้ามาแบ่งปันให้กับพวกเราฟังจะดีกว่านะคะเพียงแค่ว่าเออ ทำยังไงให้ดึงดูดน้องๆที่จะสนใจนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าวันนี้แล้วกันนะคะที่เราพวกเราเข้ามาขอพระเจ้าทรงอวยพรนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะแล้วอย่าลืมแยกย้ายกันไปโบสถ์ด้วยกันนะคะน้องๆ